เป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าว วี เอ็น Express International โดยผู้เขียนโวนัชชิน โดยคุณโวนัชชินได้มีการเขียนบทความวิเคราะห์สถานการณ์การท่องเที่ยวของเวียดนาม และรวมถึงวิเคราะห์ไว้ด้วยว่าทำไมนักท่องเที่ยวจึงไม่กลับมาเที่ยวเวียดนามซ้ำอีก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยคุณโวได้มีการเขียนบทความไว้ว่าดังนี้นะครับ ดึกดื่นคืนหนึ่งในกลางเดือนธันวาคม ผมและครอบครัวกลับไปเวียดนามเพื่อเยี่ยมญาติหลังจากที่ต้องแยกกันอยู่เป็นเวลา สาม ปี เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อารมณ์ที่คึกคักของผมถูกแทนที่อย่างรวดเร็วเมื่อผมมายังสนามบินนานาชาติตันซอนยุกที่นครโฮจิมินห์ ความรู้สึกเหนื่อยล้าและความคับข้องใจ เมื่อสัมภาระจากเที่ยวบินของเรากระจัดกระจายไปทั่วพื้นของพื้นที่เก็บสัมภาระ เนื่องจากสายพานมีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะจัดการได้ทั้งหมด หลังจากที่เราพบกระเป๋าเดินทางของเราแล้ว ผมต้องลากกระเป๋าแต่ละใบซึ่งมีน้ำหนักมากไปที่เครื่องสแกน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่สนามบินแห่งอื่น ชาวตะวันตกคนหนึ่งที่มาเที่ยวบินพร้อมกับเราถึงกับส่ายหัวและถอนหายใจ ในขณะที่เขาค้นหากระเป๋าเดินทางของเขาท่ามกลางสัมภาระมากมายบนพื้น หลังจากนั้นชาวตะวันตกคนนั้นยังต้องนำกระเป๋าของพวกเขาไปที่เครื่องสแกน ซึ่งผมได้ยินคนแถวๆนั้นแอบนินทากันว่าสนามบินนี้ช่างธรรมดามาก คุณโวนัชชินยังได้เล่าต่อไปนะครับว่า และนี่ก็คือความไม่ประทับใจแรกที่ผมรู้สึก และนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมการท่องเที่ยวของเวียดนามยังไม่ฟื้นตัวหลังจากการเปิดประเทศอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิด ตามสถิติของทางการในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกของปี เวียดนามต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพียง สองจุดเก้า ล้านคน และมีการคาดหมายว่าเวียดนามจะรับนักท่องเที่ยวเพียงแค่ สามจุดห้า ล้านคนภายในปีนี้เท่านั้น ซึ่งตัวเลขนี้ต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ ห้า ล้านคน ในขณะเดียวกันจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่คาดว่าจะเข้ามาประเทศไทย มาเลเซียและสิงคโปร์นั้น คาดว่าน่าจะเกิน สิบ ล้านคน เก้า ล้านคน และ หก ล้านคนตามลำดับ ซึ่งแซงหน้าเวียดนามไปมาก คุณโวได้ตั้งคำถามไว้ว่า แล้วตัวเลขเหล่านี้มันหมายความว่าอย่างไร เขายังได้วิเคราะห์ต่อไปนะครับว่า ในปี สองพันสิบเก้า เวียดนามมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงเป็นประวัติศาสตร์มากกว่า สิบแปด ล้านคน ในขณะที่ประเทศไทยมี สามสิบเก้า ล้านคน มาเลเซีย ยี่สิบหก ล้านคน และสิงคโปร์ สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านคน สำหรับเวียดนามมีนักท่องเที่ยวจีนคิดเป็นสัดส่วน สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนเวียดนาม ในขณะที่ประเทศไทยมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวจีน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสัดส่วนนักท่องเที่ยวจีนที่ไปมาเลเซียคิดเป็น สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงทั่วโลกจากวิกฤตเศรษฐกิจ และรวมถึงจากโรคระบาดและความขัดแย้งทางการเมือง โดยปกติแล้วตลาดนักท่องเที่ยวจะรับนักท่องเที่ยวจากจีนเป็นจำนวนมาก ซึ่งนักท่องเที่ยวจากจีนก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากนโยบายซีโร่โควิดของจีนที่มีการยืดเยื้อ คุณโวยังได้วิเคราะห์ต่อไปนะครับว่า สำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สี่อันดับแรกในแง่ของการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ เวียดนามได้รับผลกระทบหนักที่สุด โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงกว่า ห้า เท่า ในขณะเดียวกันประเทศไทย สิงคโปร์ และมาเลเซีย ลดลง สามจุดเก้า เท่า สามจุดหนึ่ง เท่า และ สองจุดเก้า เท่าตามลำดับ จากข้อมูลขององค์การการท่องเที่ยวโลกหรือว่า ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งปีนั้นเป็นปีการท่องเที่ยวของเวียดนาม มีผู้มาเยือนเวียดนามซ้ำมีสัดส่วนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนเวียดนาม ในขณะที่จำนวนอัตราส่วนนี้ของไทยนั้นคิดเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และของสิงคโปร์คิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้มันแสดงให้เห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนเวียดนามนั้นเติบโตในอัตราที่ช้าลง และรวมถึงมันแสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนเวียดนาม เพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นเวียดนามเป็นครั้งแรกมากกว่าการชื่นชมและอยากจะกลับมาเสพติดประเทศนั้นอีกครั้ง และเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ผู้เดินทางระหว่างประเทศจะมีการลดค่าใช้จ่ายลงในระดับหนึ่ง และจะมีการเดินทางด้วยเหตุผลที่จำเป็น เช่นเพื่อไปทำงาน หรือว่าเพราะเสพติดประเทศนั้นๆ จากสถิติแสดงว่าเวียดนามมีศักยภาพในการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีนัก เมื่อเวียดนามจะต้องดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงเวลาที่ครอบครัวทั่วโลกนั้น ต่างก็มีงบประมาณในการท่องเที่ยวอย่างจำกัด คุณโวนัชชินยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า อีกหนึ่งปัญหาของเวียดนามก็คือการพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนมากเกินไป โดยคุณโวได้กล่าวว่า ตลอดหลายปีก่อนเกิดการระบาด นักท่องเที่ยวจีนมาเยือนเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่านักท่องเที่ยวจีนไม่ได้จัดอยู่ในประเภทที่ใช้จ่ายมากนัก เมื่อพวกเขามาเยือนเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตามเพื่อประโยชน์ในระยะสั้น เวียดนามได้ทุ่มเททรัพยากรจำนวนมาก เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวชาวจีน แทนที่จะกระจายตลาดหรือว่ามุ่งเน้นไปที่ตลาดที่ให้มูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูงกว่า ซึ่งจากการลดลงของนักท่องเที่ยวจีน ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนาม ที่จะมีการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก และรวมถึงการพัฒนาโครงการต่างๆ เพื่อให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากตลาดที่พัฒนาแล้ว ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นสามารถจ่ายเงินเป็นดอลลาร์เพื่อให้การท่องเที่ยวดีขึ้น และนอกจากนี้การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่กลับมาเยือนเวียดนามอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญ เนื่องจากปัจจุบันนี้เวียดนามไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง คุณโวยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า ในช่วงเทศกาลวันหยุดปลายปี นักท่องเที่ยวจำนวนมากจากอเมริกาเหนือหรือว่ายุโรป มักจะมองหาภูมิภาคเขตร้อนที่อบอุ่นและมีแสงแดด ที่พวกเขาเหล่านั้นจะสามารถหลบหนีจากอากาศหนาวได้ และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มักจะเป็นจุดหมายปลายทางในอุดมคติของพวกเขา แต่อย่างไรก็ตาม สนามบินธรรมดาธรรมดา ประกอบกับภาพของกระเป๋าเดินทางกระจัดกระจายอยู่บนพื้น หลังจากการเดินทางบนเที่ยวบินที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อย มันก็จะสร้างภาพเชิงลบให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอน โถงผู้โดยสารขาเข้าของสนามบินนั้น ออกแบบได้อย่างสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเวียดนาม ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเซลฟี่และโพสต์บนโซเชียลมีเดียได้ สำหรับระบบคัดกรองสัมภาระ เวียดนามควรจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันจะสามารถทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกอุ่นใจมากขึ้น และทำให้พวกเขาใช้จ่ายมากขึ้นอีกด้วย คุณโวยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า สำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยภาพรวมของเวียดนามคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ดังนั้นการลดลงของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนเวียดนามจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อรายได้ของประเทศ คุณโวได้กล่าวปิดท้ายไว้ด้วยนะครับว่า ถึงแม้ว่านี่จะเป็นช่วงปลายปี แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนาม ควรจะต้องรู้จุดอ่อนของตัวเอง และควรจะมีการปรับแผน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะจากกลุ่มที่มีการใช้จ่ายสูง แทนที่จะพึ่งพาเพียงตลาดใกล้เคียงไม่กี่แห่ง ครับผม และนั่นก็เป็นบทความจากคุณโวนัทชินที่เขียนไว้ใน วี เอ็น Express International นะครับ ทีนี้เราลองมาฟังในส่วนของความคิดเห็นที่ได้มีชาวต่างชาติและรวมถึงชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ท่านนี้ใช้ชื่อ Account ว่า ดับเบิลยู ลี เจ็ดเจ็ดเก้าหก เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า การเดินทางครั้งล่าสุดของฉันไปที่เนปาล อินเดียและกรุงเทพ ได้รับการต้อนรับอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนที่ฉันจะไปเวียดนาม ฉันรู้มาก่อนแล้วว่ามันจะเป็นแบบไหน เจ้าหน้าที่ของเวียดนามมองหน้าฉันด้วยความบูดบึ้ง เหมือนกับว่าฉันเคยไปก่ออาชญากรรมที่ไหนมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามที่ใช้ชื่อแอคเคาว่าอัลเบิร์ตตรวงนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แค่ได้เห็นที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองผมก็แทบอยากจะหนีแล้ว ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากคุณไบรอันฮอสแฮมเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เวียดนามควรจะต้องเรียนรู้จุดอ่อนของตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวเท่านั้น ประเทศที่สวยงามแห่งนี้ถูกทำลายไปด้วยขยะซึ่งไม่สามารถจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวซ้ำอีก ชายหาดงดงามเต็มไปด้วยขยะภูเขาที่สวยงามเต็มไปด้วยขยะคุณจะต้องพยายามรักษาชีวิตของตัวเองไว้ให้ดีตอนข้ามถนนอีกด้วย ผมรักประเทศนี้แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถจัดการกับปัญหาพื้นฐานแบบนี้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ ท่านนี้ใช้ชื่อแอคคาว่ามิสเตอร์เจเบอรี่เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับเขาบอกว่า บทความนี้ตรงประเด็นมากๆผมจะบอกว่าความประทับใจครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมล็อบบี้ของโรงแรมจึงมีความสำคัญ คุณเจได้กล่าวต่อไปนะครับว่าการมาถึงโฮจิมินห์ครั้งแรกของผมนั้นเป็นความรู้สึกที่น่ากลัว การต่อแถวเพื่อเข้าเมืองนั้นมันช้ามากและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็แสนจะเย็นชาและกราดเกรี้ยว พวกเขาคงลืมไปแล้วมั้งว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อใช้จ่ายเงินในประเทศของคุณพวกเขาลืมเรื่องนี้ไปหรือเปล่า ผมจะบอกว่าเจ้าหน้าที่เหล่านั้นตะโกนใส่แม่ผู้แก่ชราของผมให้หยิบกระเป๋าหนักๆของเธอในขณะที่แม่ของผมนั้นต้องเบียดเสียดกับผู้คนในท้องถิ่น และนี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เลวร้ายและยากจะลืม เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองผู้เกรี้ยวกราดคนเดิมนั้นก็ทำให้เราเห็นหน้าอันบูดบึ้งของเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกเราจะบินออกจากประเทศนี่มันเป็นการย้ำเตือนว่าจุดหมายต่อไปของเราเราจะต้องไปประเทศที่มีความเป็นมิตรมากกว่านี้ คุณเจได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า บางทีเจ้าหน้าที่พวกนั้นควรจะต้องสละเวลาสัก สองสาม วันในการเดินทางไปต่างประเทศบ้างเพื่อทำความเข้าใจว่าพวกเขาควรจะต้องทำอะไร ครับผมและนั่นก็เป็นบทความจากคุณโวนัชชินที่เขียนไว้ใน วี เอ็น Express International นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามบ๊ายบายสวัสดีครับ